สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับเราสองคนในรายการข่าวเมาเล่าเรื่องนะคะวันนี้มีเรื่องราวดีๆมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังเหมือนเช่นเคยนะคะ
ข่าวเมาเล่าเรื่องค่ะ
เรื่องวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เรียกว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคุณดุ๊กนิกถ้าทำได้
อ่า ถ้าทำได้ใช่ไหม
เออเขาบอกว่า
อะไรอะไร
คุณดุ๊กนิกรู้ไหมว่าการคาดการณ์ของ ยู เอ็น Habitat ค่ะพบว่าประชากรที่อาศัยอยู่ในเมืองจะเพิ่มมากขึ้น หมายความว่าประชากรที่อยู่ในชนบทเนี่ยก็จะไหลเข้ามาอยู่ในเมืองเพิ่มมากขึ้น
อ๋อก็อย่างเช่นคนต่างจังหวัดเข้ามาในกรุงเทพมากขึ้น
โอ้ยมาสุมกันอยู่ในนี้เวลาสงกรานต์ทีกรุงเทพเป็นเมืองร้าง
อ่า
เพราะว่าคนที่ไม่ใช่คนกรุงเทพจริงๆนะหนีไปหมดเลยนะคะกรุงเทพเหงาเลยนะคะเขาบอกว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ
<laughs> ถูกต้องอ่า ค่ะ
คนเนี่ยก็จะเข้ามาอยู่ในเมืองหลวงมันเป็นเพราะหลายอย่าง
อืม นะ
เศรษฐกิจทุกทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะบางคนเนี่ยไม่สบายก็ต้องกลับเข้ามาอยู่ที่นี่เพราะว่ามารักษาตัว
ปัจจัยต่างๆค่ะ เข้ามารักษาตัวอ่ะ
เหมือนกันนะคะ เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ เกษตรในเมือง
ค่ะ หมายถึงว่าปลูกผักอ๋อ
การปลูกผักปลูกหญ้าในเมืองเนี่ยมีบทบาทสำคัญที่จะช่วยบรรเทาและแก้ไขปัญหาต่างๆได้เป็นอย่างดี
แก้ไขปัญหารถติดได้ไหม
ได้
<laughs> จริงเหรอ
ยกเลิกการขับรถ
<laughs> อ๋อ
ให้ทุกคนเป็นเกษตรกร
ให้ถนนนะปลูกผักแทน ไม่ต้องขับรถอย่างเงี้ยเหรอ
กลับไปใช้ช้าง ดีไหมเขาบอกอย่างนี้ค่ะเกษตรในเมืองเนี่ยนะคะช่วยสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร
<laughs> เออ ค่ะ
เพราะว่าอะไร ถ้าหากเรารู้จักปลูกผักปลูกหญ้ากินเองเนี่ยนะแม้ว่าอาหารจะราคาขึ้นเพียงใดเรายังมีอาหารปลอดภัยไว้กินอย่างพอเพียง
อืม อ
และยังเพียบพืร้อมไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการอีกด้วย
ม ก็เหมือนแบบว่าปลูกผักไว้กินเอง
เอ้ยแต่มันจริงคืออย่างน้อยนะถ้าเกิดเรามีพื้นที่นิดๆหน่อยๆนะผักสวนครัวยังดีคุณนุ้งนิก
ประหยัด สะอาดอ่า อืมเล็กๆเนาะ
คือไม่จำเป็นต้องปลูกแบบทุเรียนมะม่วงแบบโอ๊ย
<laughs> อันนั้นก็เกินไปหรือเปล่า
ใหญ่โตขนุนอะไรอย่างงี้
ให้เขาซื้อกินเถอะอันนั้นอ่ะ <laughs> เออ
เออแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าแบบเอ้ยนิดๆหน่อยๆ
ค่ะ
เนอะให้มันแบบเหมือนกับเรามีอาหารแบบที่เขาเรียกว่าผักสวนครัวประจำบ้านอะเตรียมไว้บ้างเราจะสามารถเพิ่มความมั่นคงทางด้านอาหารได้เออ
อ่า อืม เพราะว่าส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ก็อยู่บนคอนโดอยู่หอพักนะคะ
ชะ ไม่แต่คอนโดมันปลูกยากนะคุณ
ไม่ก็ตรงระเบียงไงลงตรงระเบียงอย่างเงี้ย
ในกระถางเงี้ยหรอ หรอเออก็ได้อืม
ได้ได้เหมือนกันปลูกด้วยน้ำก็ได้
ฮะ
จริง
ถั่วงอกเงี้ยหรอใส่สำลีหรอนั่นมันตอนเรียนตอนเด็กเป้าเออ
<laughs> อ่า
ต่อมานะคะการทำเกษตรในเมืองเนี่ยนะคะยังสามารถเป็นแหล่งสำรองอาหารในยามฉุกเฉินได้อีกด้วยค่ะเขาบอกว่าน้ำท่วมเส้นทางอาจถูกตัดขาดอาหารขาดแคลนนะคะอาจจะเป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดมากเลยซึ่งหากใครได้ปลูกผักไว้บนระเบียงบนดาดฟ้าหรือทำเป็นสวนลอยฟ้า
ค่ะ ยังไง อืม อืม
สวนแนวตั้งน้ำท่วมไม่ถึงรวมที่จะเรียนเรียนรู้การเพาะเห็ดเพาะถั่วงอก
ค่ะ อืม
ก็จะมีอาหารสดใหม่สำรองไว้กินได้น้ำท่วมแทะเห็ดปะ เจ็ดวัน่ละไฟตัดลาขึ้นบ้านละ
ไม มันก็มี <chuckles> เตากงเตาแก๊สก็ยังใช้ได้คุณ
ถุงยังชีพยังมาไม่ถึง
เอาน่าอย่างน้อยก็ยังช่วยได้น่ะ
ถอนคะน้ามาทั้งรากเลยกัด
<chuckles>
เงี้ยหรอ
ก็ช่วยได้เหมือนกันส่วนหนึ่ง
เอาแต่มันจะทำให้เราไม่ตายนะ
ก็ใช่ไงอย่างน้อยก็มีอาหารเข้าไปในร่างกายของเรานะคะ
แต่ได้มือเดียวปะสองมืออ่ะ
อุ้ยโน
เอาเหรอ อ้าวก็คิดเผื่ออ่ะต่อมาค่ะสามารถลดรายจ่ายสร้างงานและสร้างรายได้ให้กับครอบครัวนี้จริงนี้จริงอันนี้จริงบางบ้านหรือบางชุมชนหากมีผลผลิตเหลือจากกินเองแล้ว
<laughs> อ่ะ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  อ่ะอันนี้จริงเออสนับสนุน ค่ะ
สามารถแบ่งขายได้ด้วยนะคะสร้างรายได้เสริมได้นอกจากนี้นะคะอาจจะนำไปสู่อาชีพที่เกี่ยวข้องได้เช่นอาหารการแปรรูปอาหารหรือการทำปุ๋ยหมักชีวภาพอันนี้จริง
อืม อืม <chuckles> กำลังคิดอยู่เลยว่าการเอาแบบว่าอาหารมาเทรวมๆกันแล้วก็หมักน้ำหมักชีวภาพ
โอ้ยตายแล้วมันดีแล้ว
<chuckles> ไม่ดีใช่ไหม
อันมีคนรู้จัก
เออ
บ้านบ้านแบบไม่ใหญ่โตเลยคุณนุกนิกเพาะกล้วยไม้
เออเออ อ
อืมบ้านหลังเล็กเพาะกล้วยไม้แล้วก็กล้วยไม้อ่ะคือตอนแรกเป็นคนชอบกล้วยไม้อยู่แล้ว
ืม อืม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 
อ่าแล้วก็ทำกล้วยมงกล้วยไม้เนี่ย
ค่ะ
ขายเป็นล่ำเป็นสัน
ก็ได้ได้กำไรเป็นกอบเป็นกำอืม
เออแล้วแบบมือเขาบอกเขาบอกเป็นคนมือเย็นไงปลูกอะไรก็ขึ้นอย่างเงี้ยเออพอสวยปุ๊บขายนางมีรายได้งง
อืมอืมอืม อืม นะจากแบบว่าที่ตัวเองชอบ
เออ ใช่ไม่ได้คิดอะไรตอนแรกเห็นไหมคะคุณผู้ชมสามารถสร้างรายได้ได้ค่ะข้อต่อมานะคะ
ค่ะ ค่ะ
การปลูกต้นไม้หรือว่าการทำเกษตรในเมืองเนี่ยนะคะยังจะช่วยสร้างพื้นที่สีเขียว
ค่ะ อ
ลดโลกืร้อนและลดการใช้พลังงานได้อีกด้วยค่ะเขาบอกว่าพื้นที่สีเขียวเนี่ยนะคะนอกจากจะมีส่วนช่วยดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เรารู้อยู่แล้ว
ม อืม ค่ะ
ลดภาวะโลกร้อนได้แล้วเนี่ยนะคะจากการศึกษาพบว่าการปลูกผักนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการปลูกผักบนดาดฟ้าอันนี้ฮิตนะ
ค่ะ อืมอืมอืม
หรือบนหลังคานะคะสามารถช่วยลดอุณหภูมิภายในอาคารได้เออ
ก็ได้ช่วยได้เหมือนกันนะ
ก็จะมีส่วนช่วยลดค่าไฟจากเครื่องปรับอากาศได้นะ
<chuckles> ไม่ต้องเปิดแอร์อย่างเงี้ยเหรอเย็นเย็นแล้วสบาย
เอ้ยแต่มันจริงการเออคนทำสวนข้างบนเหมือนกับต้นไม้เขาจะเขาจะช่วยแบบ
ก็บาง
บรรเทาความร้อนของอากาศไปได้เพราะฉะนั้นความร้อนที่เขาจะรับเขาเรียกว่าอะไรอะ
อืม รับเข้ามา
รับเข้ามาจากด้านบนเนี่ยมันก็จะลดน้อยลงนะคะข้อต่อมาค่ะสามารถรักษาความหลากหลายทางชีวภาพได้นะคะเมื่อต้นไม้และธรรมชาติถูกแทนที่ด้วยตึกและสิ่งก่อสร้างในเมืองเนี่ยนะคะ
อ่า ค่ะ ค่ะ อ่าจริง
บางทีเนี่ยมันก็ต้อง ทดแทนกันบ้างอะ
อืมนะ
เหมือนเพิ่มพื้นที่สีเขียวเข้าไปบ้าง
อย่างน้อยก็เออใช
นะคะให้มีการให้ให้สังคมของเรามีความหลากหลายมากขึ้นนะคะ
่ ค่ะ โดยเฉพาะนำผักพื้นบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะมาปลูกกันก็ได้นะคะ
จริงเขาบอกว่าเป็นการฟื้นฟูระบบนิเวศให้ดีขึ้นด้วยนะคะนอกเหนือจากการที่เราปลูกผักเนี่ยบางทีมันมีนกมีแมลงอย่างนี้ไงเราก็ได้ช่วยเขาไปอีกทางนึงด้วยเหมือนกันนะทำให้ระบบ
ค่ะ อืมอืมอืม อืม
นิเวศของเราเนี่ยมันดีขึ้นนะคะต่อมาค่ะช่วยลดระยะทางในการขนส่งอาหารและลดพลังงานในการเก็บรักษานี้แน่นอนที่สุดค่ะ
ระบบนิเวศอ่า ค่ะ
สิ่งที่มาคู่กับระยะทางในการขนส่งคือการสูญเสียพลังงานทั้งในทางเดินทางและการเก็บรักษาซึ่งนอกจากจะเสียค่าใช้จ่ายที่สูงแล้วเนี่ยนะคะยังก่อให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะซึ่งมีผลกระทบและมีผลเสียต่อธรรมชาติแน่นอนนะคะ
อืม แน่นอนนะคะ
ต่อมาช่วยลดขยะค่ะทำให้มีทรัพยากรใช้อย่างคุ้มค่า
อืม
ก็จริงนะถ้าเราไปซื้อนะ
อืม ข้อดีเยอะนะ
เราก็ไปซื้อโฟมใส่กระดาษใส่อะไรอย่างงี้มาไง
ถุงพลาสติกอะไรอย่างงี
เออ ถ้าเราอยู่ที่บ้านเราเก็บกินเองได้เลย
้
เออ
นะคะ
สามารถสร้างความสัมพันธ์ได้ในสังคมตั้งแต่ระดับครัวเรือนชุมชนหน่วยงานและประเทศอันนี้จริง
อ่ะแน่นอนอ่ะลูกลูกลูกมาช่วยพ่อรดต้นไม้รดน้ำต้นไม้อย่างงี
ดีกว่าให้ลูกปล่อยให้ลูกไปเล่นกงเล่นเกม
้ เออ
เออ นะคะต่อมาค่ะ
นะคะ
สร้างกิจกรรมการเรียนรู้ได้ด้วย
ค่ะ
จริงนะคุณ คือมันสามารถมีการเทคนิคการปลูกผัก
อ่ะ
มีการคิดค้น
อ
เครื่องไม้เครื่องมือหรือมีการคิดค้นวิธีการใหม่ๆ
ืม จับกลุ่มกันอะไรอย่างงี้มาให้ความรู้กันนะคะกับการปลูกผักแบบบนตึกบนบนเพดานบ้านไม่ใช่
อ๋อโอ้ อืม ใช่ที่สำคัญที่สุดกับคุณผู้ชม
บนระเบียงอ่ะ
กินผักมันดีแน่นอน
อ่ะแน่นอนค่ะ
เออ นะคะ รับประทานผักผลไม้ดีแน่นอนเห็นไหม โอ้ แค่เรื่องแบบเกษตรในเมืองปลูกผักเล็กๆ เอาแค่ที่พื้นที่ที่คุณผู้ชมมีอยู่ที่บ้านตัวเองแค่นิดเดียวเองนะคะสามารถสร้างประโยชน์ให้กับบ้านเมืองและสังคมรวมทั้งตัวคุณเองได้อีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
ค่ะ ใช่
ต้องขอขอบพระคุณข้อมูลดีๆนะคะ
ค่ะ
จากเว็บไซต์สวนผักคนเมืองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ